ไปสู่อากาศข้านนอกคลายเครียดดีกว่ากระดาษอะไรนะ่ยอย่างนี้นี่เองสินะเนี่ยเลยรนะ่ะ just be จะว่าไปเธอชื่ออะไรหรอเออเล่าชื่อมันไม่ใช่เวลาที่เธอต้องมารู้ชื่อหรอกนะดูนพี่คิดถูกหรอที่ไม่บอกความจริงให้เขาน่ะใช่ขอไม่ควรรู้ความจริงทุกอย่างเหตุการณ์แบบนี้ฉันคิดไว้แล้วแหละว่าจะบอกความจริงทุกอย่างให้เขาตอนไหนแทนเอาตามที่เรื่องพี่สบายใจค่ะสนุก